สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเขียน prompt นะครับสร้างภาพด้วย AI อย่างไร เพื่อให้เรานำภาพที่สร้างนั้นนะครับไปตัดต่อได้ง่าย ๆนะครับ ในที่นี้นะครับ AI ที่ผมชอบใช้ก็คือ Bing นะครับ Microsoft Bing AI นะครับเพราะว่าสร้างภาพออกมาสวยงามค่อนข้างโดนใจที่สุดเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมได้สร้าง prompt ขึ้นมานะครับจากรูปภาพก็คือนะครับเป็นภาพผู้ชายนะครับสวมสูทผูกเนคไทนะครับยืนอยู่บนพื้นหลังสีขาวนะครับ ตรงนี้แหละครับบนพื้นหลังสีอะไรนี่แหละนะครับ ที่ถ้าเราระบุนะครับเป็นพื้นหลังสีขาวหรือสีอะไรก็ได้นะครับ และมันจะทำให้เวลาที่เราไปตัดต่อเนี่ยนะครับมันจะลบพื้นหลังออกได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ใครจะเอาไปดัดแปลงนะครับ เป็นท่าทางเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา prompt นี้นะครับ มาสร้างเป็นรูปภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ prompt นี้นะครับ ผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ เมื่อเรานำ prompt นะครับเข้ามาที่ Bing AI นะครับ เราก็สั่งให้ AI สร้างภาพให้เรานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเตรียมนะครับเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งนะครับ ก็คือ Face Swapper นะครับ ที่จะช่วยให้เราไป ตกแต่งสลับใบหน้าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมี Remaker ก็ได้นะครับ Face Swapper AI อย่างเงี้ยนะครับ Vidnoz นะครับพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ในขณะที่นะครับ กำลังอ้อได้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยได้ภาพมาแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็ค่อยมาเลือกเอาเนาะนี่นะครับ แบบนี้ แบบนี้รอเชียร์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับมีแต่ภาพเท่ๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเราอยากได้ภาพไปตกแต่งอ่ะผมชอบรูปนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดภาพนี้นะครับเซฟไว้ จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ Face Swapper นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Start Free นะครับ จากนั้นก็นำภาพนั้นเข้ามาเลยนะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับ Add your photo นะครับ เดี๋ยวให้มันโหลดหน้าเว็บให้มันเสร็จก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปนำรูปภาพเมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับ ภาพนี้ กด Open เข้ามาเนี่ยครับ แล้วเราก็ไปเลือกดินสอตรงนี้นะครับ ไปเลือกภาพของเรานะครับ เพื่อจะทำการสลับใบหน้านะครับ จากนั้นก็นะครับจะโชว์ใบหน้าของเราขึ้นมาก็กด Confirm นะครับ แล้วก็ Swap Face Now นะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะได้ภาพที่เป็นใบหน้าของเรานะครับ และเราก็ได้ผืนหลังสีขาว ซึ่งจะง่ายนะครับ ในการไปเอาพื้นหลังออกนะครับ ซึ่งหลายโปรแกรมก็ ทุกวันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ง่ายด้วยนะครับ ง่ายมากๆด้วยนะครับ ได้ละนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดรูปภาพครับ นี่ดาวน์โหลดรูปภาพลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปเอาพื้นหลังออกได้เลยนะครับ มีหลายเว็บนะครับ ที่เรารู้จักกันเยอะที่สุดก็คือเว็บที่ชื่อว่า Remove BG ครับ นี่นะครับเราก็เข้าไปที่เว็บนี้เลย Remove BG นะครับ แล้วก็อัปโหลดภาพขึ้นมาเลย จากนั้นนะครับก็ไปเอาภาพนะครับ ที่เราเปลี่ยนใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามานะครับแบบนี้ นี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นพื้นหลังโปร่งใส จากนั้นเราค่อยเอาภาพนี้แหละนะครับ ดาวน์โหลดลงไปนะครับ หรือจะ Copy อะไรก็แล้วแต่วิธีการนะครับ มันก็จะเป็นภาพที่ไม่มีพื้นหลังอะไรมารบกวนแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาภาพนี้แหละ ไปประกอบไปตกแต่งนะครับ กับภาพพื้นหลังอื่น ๆได้นะครับ หรือเราจะเพิ่มพื้นหลังนะครับ จากเว็บนี้เลยก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่ม Add Background ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับพื้นหลังที่เราต้องการได้เลยจากเว็บนี้ นะครับและถ้าทำแบบนี้เราก็โหลดได้เลยทั้งภาพ นะครับ ทั้งภาพของเราแล้วก็ทั้งภาพ background ได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมี background เยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับสำหรับ Remove ก็ ถือว่าเป็น AI นะครับ ในรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่ ลบพื้นหลังได้เนียนที่สุดเลยเท่าที่เคยใช้มานะครับ นี่นะครับเราชอบภาพไหนเราก็ลองตกแต่งดู แล้วก็ลองโหลดไปใช้งานนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ สร้าง prompt ด้วยภาพนะครับด้วย AI อย่างไรนะครับ แปลงเป็นภาพของเราได้อย่างไร แล้วก็ นำไปประกอบพื้นหลังใช้งานต่อนะครับ ประกอบสื่อประกอบโฆษณาได้สบายๆเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ